สวัสดีค่ะมาดามโก
สวัสดีครับผม
มาดามโกคิดถึง
ครับผมวันนี้ก็เจอกันอีกแล้วนะครับกับทีมงานก้องโซลาร์เซลล์อุดรนะครับวันนี้มาอยู่ที่บ้านผักตบอำเภอหนองหานจังหวัดอุดรก็
กดติดตาม เพจ
วันนี้อากาศเป็นใจนะครับฟ้าโล่งนะครับมีเมฆนิดหน่อยนะครับผมใช้คำว่าแดดก็ประมาณเกือบ9ใช้คำว่า
ค่ะ
95% แล้วกันฟ้าโล่งไม่ค่อยมีเมฆเดี๋ยวให้ดูน้ำไหลนะครับ บ่อนี้ก็สูบมาเกือบชั่วโมงแล้วนะครับมาสูบตั้งแต่ยังไม่ลงแผ่นไปครึ่งชั่วโมงแล้วตอนนี้ก็สูบมาครึ่งชั่วโมงน้ำใสละ
ก็ไป วันเสาร์
อ่ะโอเคท่อออก 2นิ้ว
กับอาทิตย์ที่สอง
ครับผม ตอนนี้ใช้แผงไลเส้นนะครับ400 วัตต์ mono half cell เดี๋ยวให้ดูแผ่นก่อนนะครับ แผ่นใช้อยู่4แผ่นนะครับ400 วัตต์ไลเส้น mono half cell ไปเดี๋ยวผมพาไปดูชุด control ตอนนี้กระแสอยู่ที่ 7.6 แอมป์นะครับเดี๋ยวให้ดูรอบครับ รอบอยู่ที่ 3,900 รอบ3,995 รอบนะครับกระแสที่ 7.7 แอมป์นะครับตอนนี้กระแสสูงสุดที่ 11 แอมป์ครึ่งนะครับ ที่แผงชุดนี้สามารถทำได้ตอนนี้ก็เวลาประมาณเที่ยงครึ่งนะครับประมาณนี้ โอเคให้ดูชุดท่อชุดแท่นนะครับสไตล์ช่างกล้องเหมือนเดิมนะครับเหล็กกล่องกำมะไน 4x4 โอเคเดี๋ยวฝากเบอร์โทรนะครับเบอร์โทรทีมงานกล้องโซลาร์เซลล์อุดรนะครับ 086-857-8732 ครับผมพรุ่งนี้เจอกันที่อำเภอน้ำโสมนะครับกับชุดสูบน้ำ2แผ่นแล้วก็วันเสาร์นะครับเจอกันที่อำเภอเฝ้าไร่นะครับกับชุดสูบน้ำ6แผ่นฝากกดติดตามครับผมฝากกดแชร์กดไลค์ให้เป็นกำลังใจทางทีมงานช่างกล้องโซลาร์เซลล์อุดรด้วยนะครับเดี๋ยวให้ดูไทม์ไลน์อีกรอบนะครับ
ได้
ตัวนี้คำนวณได้ที่
ก็สูบได้
11,700 ลิตรต่อชั่วโมงนะครับ
เพราะว่า
ถัง 20 ลิตรนะครับเนี่ยครับ
ที่เราสูบ
คำนวณเรียบร้อยครับ 11,707 ลิตรต่อชั่วโมงนะครับ
เขาจะ
โอเคขอบคุณครับสวัสดีครับ